สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเด็กๆ วันศุกร์แบบนี้เด็กๆก็มาพบกับคุณครูฟิล์มนะคะ ไหน สัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนเรื่องอะไรไปเอ่ย ใครจำได้บ้าง อ่าตั้งแต่วันจันทร์เลยค่ะเด็กๆ วันจันทร์เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับครอบครัวของเด็กๆเอง ทั้งครอบครัวเดี่ยวครอบครัวขยาย แล้ววันอังคารได้เรียนเรื่องอะไรคะ อ่าเก่งมากค่ะได้เรียนเรื่องญาติพี่น้อง วันพุธได้เรียนเรื่องหน้าที่ของคนในครอบครัว และวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะเด็กๆเมื่อวานเลยเด็กๆได้เรียนเรื่องอะไรเอ่ย อ่าไหนใครจำได้บ้างคะ มีละครสั้นด้วยนะ มีคลิปสั้นๆให้เด็กดูด้วยเมื่อวานนี้อ่าเก่งมากค่ะ นั่นก็คือเด็กดีของครอบครัวนั่นเอง และสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆวันศุกร์แบบนี้ เราจะเรียนเรื่องความสามัคคีค่ะเด็กๆ เด็กๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ความสามัคคีเกี่ยวอะไรกับครอบครัวนะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูฟิล์มมีนิทานมาเปิดให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนิทานกัน หลังจากดูนิทานจบแล้วคุณครูฟิล์มจะมีคำถามมาถามเกี่ยวกับนิทานด้วยนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆนั่งตัวตรงๆค่ะอ่าตรงๆกันหรือยังเอ่ย เด็กๆต้องตั้งใจดูนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
สวัสดีเด็กๆ มาพบกับ Baby So Good ที่จะพาเด็กๆ มาสนุกและเพลิดเพลิน ไปกับเรื่องราวสนุกสนาน คติสอนใจดีๆ มากมาย ส่วนเรื่องราวจะสนุกขนาดไหนนั้น ไปรับชมกันเลย เรื่องลูกหมูสามตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัว เป็นพี่น้องกัน เมื่อพวกมันโตมากพอ ก็ต้องออกไปสร้างบ้านเป็นของตัวเอง โดยจะสร้างบ้านในบริเวณใกล้ๆกัน พี่ใหญ่ซื้อฟางไปสร้างบ้าน จะได้ไม่เหนื่อยในการสร้างแล้วไม่หนักด้วย พี่รองซื้อเศษไม้ไปสร้างบ้าน ตอกตะปูไม่กี่ทีก็เสร็จแล้ว น้องเล็กซื้ออิฐมาสร้างบ้าน พี่ใหญ่พี่รองเห็นก็หัวเราะและบอกว่าทำไมเจ้าโง่อย่างนี้ กว่าจะแบกไป กว่าจะสร้างบ้านเสร็จก็ใช้เวลานาน ฮ่าฮ่าฮ่าน้องเล็กจึงตอบว่า ถ้าเราใช้อิฐสร้างบ้าน มันก็จะแข็งแรงและทนทานกว่านะพี่ ใช้ฟางกับเศษไม้จะไม่ปลอดภัยเอานะ ทั้งสามพี่น้องก็แบกของกลับบ้าน พอถึงชายป่าต่างคนก็ต่างแยกย้ายมาสร้างบ้านของตัวเอง ลูกหมูตัวที่หนึ่ง สร้างบ้านด้วยฟางใช้เวลาไม่นานนักก็เสร็จเรียบร้อย ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านด้วยเศษไม้ใช้เวลาไม่นานก็สร้างบ้านเสร็จทั้งสองพากันไปดูน้องเล็กสร้างบ้านซึ่งยังไม่เสร็จน้องเล็กต้องค่อยๆก่ออิฐขึ้นทีละก้อนทีละก้อนกว่าจะสร้างเสร็จก็อีกหลายวันเพราะน้องเล็กอยากได้บ้านที่แข็งแรงและปลอดภัยน้องเล็กไม่เชื่อพี่ๆทั้งสองที่เคยบอกให้เปลี่ยนใช้ฟางกับเศษไม้ลูกหมูทั้งสองจึงมีเวลาออกไปเที่ยวเล่นส่วนน้องเล็กก็ต่างตั้งหน้าตั้งตาสร้างบ้านจนเสร็จในตอนดึกทั้งสามตัวก็ต่างเข้านอนบ้านของตนเองคืนนี้มีเจ้าหมาป่ามาซุ่มดูหวังจะจับลูกหมูทั้งสามตัวมาทานเป็นอาหารมันจึงเริ่มที่บ้านหลังแรกนั่นคือบ้านของลูกหมูตัวที่หนึ่งซึ่งเป็นบ้านฟางโดยเจ้าหมาป่าบอกให้เจ้าหมูตัวที่หนึ่งเปิดประตูให้มันก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้นะเจ้าลูกหมูเจ้าหมูตัวที่หนึ่งกลัวมากและไม่ยอมเปิดประตูให้เจ้าหมาป่าจึงใช้ปากเป่าบ้านหลังที่หนึ่งที่ทำด้วยฟาง หลังจากนั้นบ้านที่สร้างด้วยฟางก็ถูกทำลายลงลูกหมูตัวที่หนึ่งจึงรีบวิ่งหนีไปบ้านลูกหมูตัวที่สองบ้านที่ทำด้วยเศษไม้เจ้าหมาป่าก็ตามมาติดๆและเจ้าหมาป่าก็บอกให้ลูกหมูสองตัวเปิดประตูให้ปัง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 เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้นะเจ้าหมูน้อยทั้งสองตัวถ้าไม่ยอมเปิดให้ข้าข้าจะทำลายบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้เลยเจ้าหมูสองตัวก็ไม่ยอมเปิดให้จากนั้นเจ้าหมาป่าจึงจะทำการเป่าบ้านหลังนี้อีกครั้งเจ้าหมาป่าเป่าบ้านอยู่สองสามทีบ้านที่ทำจากเศษไม้ก็พังลงเจ้าหมูทั้งสองตัวจึงรีบหนีไปที่บ้านของน้องเล็กโดยเล่าเรื่องราวให้น้องเล็กฟังไม่นานนะเจ้าหมาป่าก็มาถึงเจ้าหมาป่าบอกให้เจ้าหมูทั้งสามตัวเปิดประตูให้เช่นเคยปัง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 เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้นะและยอมมาเป็นอาหารของข้าซะดีๆฮ่าฮ่าฮ่าลูกหมูทั้งสามตัวก็ไม่ยอมเปิดให้มันจึงจะใช้วิธีเดิมโดยการเป่าแต่ด้วยบ้านลูกหมูตัวที่สามนั้นทำจากอิฐและปูนซึ่งแข็งแรงและมั่นคงเจ้าหมาป่าทำการเป่าอยู่นานมันเริ่มเหนื่อยและอ่อนแรงลงและสุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ในที่สุดจากนั้นเจ้าหมาป่าก็กลับเข้าป่าไปลูกหมูทั้งสามตัวปลอดภัยลูกหมูตัวที่หนึ่งและตัวที่สองต่างขอบคุณน้องเล็กและชื่นชมหมูน้อยน้องเล็กที่เลือกใช้อิฐและปูนในการสร้างบ้านเพื่อความปลอดภัยมากกว่าความสบายในการสร้างจากนั้นลูกหมูทั้งสามจึงช่วยกันสร้างบ้านด้วยอิฐและปูนทำให้บ้านของพี่ๆทั้งสองเป็นบ้านที่แข็งแรงและปลอดภัยและลูกหมูทั้งสามตัวก็ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความอดทนและความหมั่นเพียรไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากแม้จะใช้เวลาเยอะหน่อยแต่ก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เสียเวลาไป เหมือนกับลูกหมูตัวที่สามที่สร้างบ้านด้วยอิฐเพราะคำนึงถึงความปลอดภัยและความแข็งแรงแม้จะใช้เวลานานในการสร้างแต่ก็คุ้มค่าและได้สิ่งที่ปลอดภัยนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากนิทานที่เพิ่งจบไปสนุกกันไหมเอ่ยฮะเด็กๆเห็นตัวละครไหมคะ ตัวละครเขาน่ารักไหมคะ น่ารักเนาะว่าแต่นิทานที่เพิ่งจบไปแล้วเนี่ยมันมีชื่อเรื่องว่าอะไรนะคุณครูฟิล์มลืมไปแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆพอจำได้ไหมคะ ชื่อเรื่องอะไรนะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ นั่นก็คือลูกหมูสามตัวนั่นเอง จากนิทานนะคะเด็กๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าหมูทั้งสามตัวเนี่ยเขาเลือกใช้วัสดุในการสร้างบ้านที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะจนทำให้บ้านสองหลังเนี่ยถูกพังลงแต่ถ้าเราคิดกลับกันล่ะคะเด็กๆถ้าหมูทั้งสามตัวเนี้ยมีการพูดคุยกันเลือกใช้วัสดุที่เหมือนกันมีความแข็งแรงคงทนเด็กๆว่าบ้านอีกสองบ้านเนี่ยเขาจะถูกพังไหมคะเหมือนกันในนิทาน อ่าไม่พังเนาะเพราะว่าเขาใช้เลือกวัสดุนี้เขียงที่แข็งแรงและมีความสามัคคีความรักกันในการพูดคุยกันเลือกใช้วัสดุที่คงทนนั่นเองค่ะเด็กๆเพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆถ้าเรารักกันและมีความสามัคคีกันเนี่ยพูดคุยกันตลอดเวลาเราก็จะอยู่ในครอบครัวอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะไม่มีอะไรมาทำลายเราได้นั่นเองค่ะเด็กๆและนอกจากนี้นะคะนอกจากที่เด็กๆเนี่ยจะได้ฟังนิทานแล้ววันนี้คุณครูฟิล์มก็ยังมีเกมมาให้เด็กๆเนี่ยได้เล่นกันด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูเกมกันดีกว่าค่ะเด็กๆอ่าเกมเกมนี้เลยค่ะเด็กๆเด็กๆเห็นภาพไหมคะเดี๋ยวคุณครูฟิล์มจะขึ้นภาพนะ อ่าเด็กๆลองดูภาพแรกจะเป็นภาพคุณปู่ใช่ไหมคะ ภาพคุณย่าแล้วมาภาพคุณปู่อีกแล้วมาภาพคุณย่าอีกแล้วก็เป็นภาพคุณปู่อ่าเครื่องหมายอะไรเอ่ยค่ะเด็กๆเด็กๆคิดว่าช่องสุดท้ายเนี่ยที่เขาเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยเป็นว่างไว้เนี่ยเด็กๆจะใส่ภาพอะไรคะคุณปู่หรือคุณย่าคะเด็กๆให้เด็กลองคิดดูนะลองคิดดูค่ะ คิดออกหรือยังเอ่ยเด็กๆจะใส่รูปคุณปู่หรือคุณย่านะ แต่คุณครูฟิล์มจะเฉลยแล้วนะคะ รูปที่เด็กๆจะต้องใส่นั่นก็คือรูป คุณย่านั่นเองค่ะเด็กๆอ่าเป็นคุณย่าเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเด็กๆเด็กๆสังเกตภาพไหมคะภาพเนี่ยเขาจะสลับกันไปเรื่อยๆเลยนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราลองไปดูกันอีกทีนึงเห็นไหมคะภาพแรกก็จะเป็นคุณปู่คุณย่าแล้วมาคุณปู่อีกแล้วมาคุณย่ามาคุณปู่ภาพสุดท้ายก็ต้องเป็นคุณย่าใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเราลองไปดูอีกข้อหนึ่งดีกว่าค่ะอีกข้อหนึ่ง อันนี้ข้อที่สองนะคะเด็กๆเห็นไหมคะภาพแรกคือภาพอะไรคะคุณพ่อใช่ไหมคะแล้วเป็นคุณแม่อ่าแล้วเขาก็เป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะใส่รูปอะไรแล้วเขาถัดจากข้ออะไรเอ่ยก็จะเป็นคุณแม่อีกแล้วก็ไปคุณพ่อ แล้วก็เป็นคุณแม่ค่ะเด็กๆ เฮ้เด็กๆคะเครื่องหมายอะไรเอ่ยเนี่ยเราจะใส่รูปอะไรดีนะ รูปคุณพ่อหรือคุณแม่คะ เด็กๆลองสังเกตภาพนะว่าภาพเนี่ยเขาจะสลับกันต่อ เขาจะสลับกันเหมือนเดิมหรือเปล่า อ่ะสังเกตดูนะคะ อ่าจะใส่รูปคุณพ่อหรือคุณแม่ดีนะ คุณครูฟิล์มจะเฉลยแล้วนะคะ ภาพที่เด็กๆจะต้องเลือกนั่นก็คือภาพ คุณพ่อนั่นเองค่ะเด็กๆ ก็เหมือนกับคุณปู่คุณย่าเลยค่ะเด็กๆ ภาพของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็สลับกันเหมือนกันค่ะเด็กๆ เด็กๆลองดูนะคะ ภาพแรกเนี่ยจะเป็นคุณพ่อ ภาพที่สองเป็นคุณแม่ ภาพแรกเขาเว้นว่างไว้ ภาพที่สองก็เป็นคุณแม่ ภาพต่อไปเป็นคุณพ่ออีก ภาพต่อไปก็เป็นคุณแม่อีก แสดงว่าภาพตรงนั้นที่หายไปเราต้องใส่คุณพ่อนั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะถึงข้อสุดท้ายแล้วนะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ ข้อนี้ข้อสุดท้ายแล้ว อ่า ภาพนี้เลยค่ะเด็กๆ อ่าเขามีภาพ คุณตาใช่ไหมคะ แล้วก็ คุณยาย แล้วก็ คุณแม่ แล้วก็กลับมาคุณตาอีกแล้วค่ะ แล้วถัดไปจากคุณตาเป็นช่องอะไรเอ่ยใช่ไหมคะ อ้าว แล้วถัดไปจากช่องอะไรเอ่ยเป็นคุณแม่อีกแล้วค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆจะใส่ภาพอะไรคะ คุณตา คุณยาย หรือคุณแม่คะ เด็กๆลองดูนะ ลองสังเกตภาพค่ะ เราจะใช้เทคนิคเหมือนกับข้อแรกและข้อสองเลยนะเด็กๆ เด็กๆลองดูภาพดีๆนะ เดี๋ยวคุณครูฟินจะเฉลยแล้วนะ และสำหรับข้อนี้นะคะ เราจะเลือกภาพ คุณยายนั่นเองค่ะเด็กๆ พอเด็กๆลองสังเกตภาพนะคะ เขาจะสลับกันค่ะ สลับกันสามภาพเลย เดี๋ยวเด็กๆลองดูภาพนะคะ ภาพแรกจะเป็นคุณตาใช่ไหมคะ ภาพที่สองเป็นคุณยาย ภาพที่สามเป็นคุณแม่ อ่ะ แล้วเขาก็กลับมาคุณตาอีกแล้วค่ะ แล้วตรงกลางเนี่ยเขาก็เว้นว่างไว้ แล้วเขาจบท้ายที่คุณแม่ แสดงว่าเราก็ต้องใส่ภาพคุณยายถูกต้องไหมคะ อ่า วันนี้เด็กๆเนี่ยเก่งมากๆเลยนะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฟิล์มก็มีการบ้านให้เด็กๆทำอีกเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือทำศิลปะกรอบรูปนั่นเอง เด็กๆเนี่ยจะต้องประดิษฐ์กรอบรูปของตัวเองนะคะ เด็กๆ พอเด็กๆประดิษฐ์เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปกรอบรูปของตัวเองนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ คุณครูฟิล์มกับคุณครูอองเนี่ยยังเฝ้ารอและอยากดูกรอบรูปสวยๆของเด็กๆอยู่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย